สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกายจาก GuyLife นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาที่มีชื่อว่า Briston Streamliner นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูตัวเรือนนาฬิกานะครับเราก็มาดูก่อนว่าสิ่งที่ได้มาตอนที่เราซื้อนะครับ จะมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือเขาจะให้เป็นเหมือนอตัวหนังสือที่แนะนำตัวสินค้านะครับของตัวแบรนด์ว่ามีหน้าตายังไงบ้างนะครับ มีรุ่นอะไรบ้าง ชื่อโค้ดของรุ่นมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่มาของแบรนด์ แล้วก็ใครเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ ก็เป็นสีทั้งเล่มนะครับ อันนี้ก็จะได้มาตอนที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็คือตัวกล่องนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษ แบบง่ายๆ เรียบง่ายนะครับ แล้วก็มีกระดาษสีฟ้าๆ แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นตัวถุงผ้านะครับ ที่ใส่ตัวนาฬิกามา ตัวนาฬิกาก็จะมีการแรปมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่อยู่ในถุงผ้า ซึ่งอันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเผื่อไปต่างจังหวัด หรือว่าอยากจะเปลี่ยนนาฬิกาก็สามารถใส่นาฬิกาอีกเรือนหนึ่งเพื่อใช้สลับกับเรือนนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น travel case ได้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ แสดงตัวสินค้าอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเขียนเกี่ยวกับพวกเรื่อง warranty นะครับ ก็ตัวเรือนนี้ warranty อยู่ที่ สอง ปีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ใบรับประกันนะครับผม ซึ่งร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่จากไทยนะครับ ผมได้มาจากตัวของแอป Shopee นะครับ ซึ่งในแอป Shopee ก็จะเป็นร้านชื่อว่า W Time นะครับผม แล้วก็มีหน้าร้านนะครับ ชื่อบริษัทว่าชินซันเชนจำกัดนะครับผม ผมซื้อมาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ เดือนแปด ก็ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ มีผ้าเช็ด ผ้าเช็ดตัวนาฬิกานะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องประวัติของตัว Briston กันนะครับ Briston นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก่อตั้งในปี สองพันสิบสอง นะครับ โดยคุณไบรซ์โจเนตนะครับ ซึ่งคุณไบรซ์โจเนตเนี่ยเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มีการไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับ ที่ออกฟอร์ดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าทำงาน ในแบรนด์ของนาฬิกาชั้นนำหลายๆแบรนด์นะครับ อย่างเช่นตัวของเลมอนนะครับ Cartier แล้วก็ Zenith นะครับ ซึ่งเขามีประสบการณ์อยู่ในวงการนี้ประมาณ สิบห้า ปีนะครับ น่าจะทำงานอยู่ในส่วนของการตลาดนะครับ ก่อนที่จะมาตั้งแบรนด์นะครับ ซึ่งคำว่า Briston เนี่ยคิดว่าน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากคำว่า British นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างอยู่ที่อังกฤษเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษ เพราะว่าเขามีการเรียนอยู่ที่ออกฟอร์ดด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวของแรงบันดาลใจสำหรับแบรนด์แบรนด์นี้นั่นเองนะครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเรือนกันบ้างนะครับผม โดยที่ตัวเรือนของ Briston เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็น่าจะพอนึกออกนะครับว่ามันใกล้เคียงกับตัวอะไร ซึ่งมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว Bell and Ross นะครับ ตัว บี อาร์ ศูนย์ ห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ มีในส่วนของตัวหมุดสี่ด้านนะครับ แล้วก็ตัวสายที่เป็น Integrated Bracelet นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง จากตัวของ Bell and Ross นะครับ ก็คือการที่เขา นำการดีไซน์นะครับที่ชื่อว่า Streamline Modern นะครับในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับซึ่งก็จะเป็นการออกแบบสถาปัตยกรรมหรือว่าสินค้าต่างๆเนี่ยให้มีความโค้งมนนะครับมีรูปร่างที่มนไม่ได้มีความเป็นเหลี่ยมสันนะครับเข้ามา ซึ่งมันก็จะเป็นตัวของต้นกำเนิดของรุ่น Streamliner เนี่ยนะครับก็มาจากคำว่า Streamline Modern นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการดีไซน์นะครับก็จะทำให้ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างมีความโค้งมนนะครับไม่ค่อยมีความเป็นเหลี่ยม นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนเนี่ยก็จะมีความเหมือนโค้งนิดๆนะครับในส่วนของตัวท้องหรือว่าตัวด้านล่างของนาฬิกาก็จะมีความโค้ง อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะโค้งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวเรือนเนี่ยจะไม่มีความคมเลยนะครับ เป็นการโค้งซะเป็นส่วนมากแล้วก็ เขาน่าจะมาเล่นในส่วนของความคมนะครับก็อยู่ที่ตัวสายของตัวนาฬิกานั่นเองนะครับ ซึ่งผมว่าดูแล้วมันก็ค่อนข้างเอ่อเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากนะครับผมโดยในส่วนของตัวเรือนนะครับต่อมาในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับผมก็ตัวหน้าปัดอันนี้คิดว่าแรงบันดาลใจของเขาหรือว่า inspiration น่าจะมาจากตัว เอ พี Royal Oak นะครับผมเพราะว่าก็ดูได้ชัดเจนมากก็คือลายตารางนี้เองนะครับแต่ว่า Look and Feel ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวของ Maurice Lacroix เหมือนกันนะครับที่เป็นลายตัวสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดก็จะมีเล่นตัวเลข สิบสอง สอง สี่ แปด สิบเนี่ยครับเป็นลายฉลุนะครับจากตัวหน้าปัดลงไปนะครับซึ่งในส่วนของ lume ของหน้าปัดเนี่ยก็จะมีแค่เข็มนาทีแล้วก็เข็มตัวเข็มของชั่วโมงนะครับไม่ได้มี lume ในส่วนของตัวเลขตัวอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรียงแสงในที่มืดก็จะเห็นแค่ตัวเข็มนาทีกับตัวเข็มชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสายนะครับตัวสายเนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับการผลิตเนี่ยผลิตมาได้ยอดเยี่ยมนะครับ รู้สึกได้ถึงความแบบ ไม่กองแกงนะครับเขย่าแล้วก็ไม่ได้มีเสียงก๊อกแก๊กอะไรนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยเล่นแสงได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นขัดด้านทั้งหมดนะครับไม่ได้มีขัดเงาตรงไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสาย ตัวสายเองนะครับก็จะมีการให้ตัวลิงก์นะครับที่เป็นตัวข้อเล็กมาให้ด้วยนะครับจากตัวข้อใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆคนไหนที่ใส่แล้วมันคับนะครับก็สามารถ นำส่วนของตัวข้อเล็กเนี่ยมาขยับได้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันดีมากนะครับเพราะว่าหลายๆคนบางทีใส่นาฬิกาที่เป็นสายเหล็กแล้วเขาไม่ได้ให้ตัวในส่วนของตัวที่เป็นข้อเล็กมาให้นะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆใส่แล้วบางทีคับไปหรือว่าหลวมไปนะครับตัวนี้ก็คือคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็ในส่วนของตัวข้อเนี่ยก็คิดว่าเพื่อนๆที่ข้อมือเล็กก็คิดว่าน่าจะพอใส่ได้นะครับที่ต่ำกว่าหกหรือว่า ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วก็คิดว่าน่าจะพอใส่ได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันสามารถเอาออกได้หลายหลายข้อเช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวสายนะครับผม ในส่วนของตัว lume นะครับสำหรับเรือนนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือผมเอาไปจ่อแสงมานะครับ ถึงได้สีเขียวแบบนี้ แต่ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ระยะเวลาของ lume เนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ แป๊บเดียวก็ค่อนข้างเริ่มจางลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบตัวส่วนของ lume เนี่ย ตัวนี้อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเจอแสงหน่อยก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของพระเอกของตัวเรือนนี้นะครับของแบรนด์ Briston ที่ทำให้ตัวแบรนด์ Briston เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมก็คือการที่เขานำเอาวัสดุอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นโพลิเมอร์ที่มีชื่อว่าอะซิเตตนะครับเข้ามาใช้ในการ ทำตัวเรือนด้วยนะครับผมโดยอะซิเตตเนี่ยเพื่อนๆน่าจะคุ้นแน่นอนกับพวกแว่นตานะครับหรือเป็นวัสดุที่เป็น คล้ายๆกับที่หนีบผมนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกหวีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นหน้าตาที่เป็นคล้ายๆพลาสติกที่เป็นสีน้ำตาลสีเป็นลายๆอย่างเงี้ยครับคล้ายๆพวกลายเสือดาวอะไรประมาณนี้ครับซึ่งอะซิเตตเนี่ยมันคือวัสดุอย่างหนึ่งที่มาจากธรรมชาตินะครับโดยเป็นการนำเอา ในส่วนของตัวใยใบไม้ต่างๆนะครับไปสกัดแล้วก็ทำเป็นโพลิเมอร์ออกมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นคล้ายๆ eco อยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถย่อยสลายได้นะครับผมแต่มันก็คงทนแหละครับแต่หมายถึงว่ามันอาจจะย่อยย่อยสลายได้ง่ายกว่าในส่วนของตัวพลาสติกเองนะครับโดยที่ ตัว Briston เนี่ย เขาได้นำเอาอะซิเตตนะครับจากอิตาลีมาเลยนะครับโดยที่ในส่วนของตรงนี้มันคือการขัดมือล้วนๆนะครับโดยที่ผู้ผลิต อะซิเตตตัวนี้เป็นชาวอิตาลีนะครับผมชื่อแบรนด์นะครับก็คือแบรนด์ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับชื่อมัตซูเชลลี่นะครับซึ่งแบรนด์เนี้ยเขาก่อตั้งตัวเองตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสี่เก้า นะครับโดยที่เขาผลิตในส่วนของตัวที่เป็นอะซิเตตมาล้วนๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้อะซิเตต ที่มีความโดดเด่นเข้ามาในส่วนของตัวเรือนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นตัวอื่นของแบรนด์นะครับก็จะมีรุ่นที่ชื่อว่า Club Master นะครับซึ่ง Club Master เนี่ยเขาก็จะใช้ตัวอะซิเตตนะครับทั้งตัวเรือนเลยนะครับแล้วก็มีการนำเอาตัวสายนาโต้มาใส่นะครับแทนที่จะเป็นสายอะซิเตตนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกอื่นที่จะเป็นพวกอะซิเตตนะครับที่ผมเคยเห็นก็จะเป็นพวกนิสซอนหรือว่าจะเป็นพวกฟอสซิลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ Briston เนี่ยเขาก็จะมีแบรนด์ที่เป็น Club Master ที่เป็น ตัวเรือนอะซิเตตเช่นกันนะครับแล้วก็มีหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดคล้ายๆ diver ด้วยเหมือนกันนะครับผม หลังจากที่เราพูดในส่วนของตัวดีไซน์ของตัวเรือนนี้ไปค่อนข้างมากนะครับเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับของเรือนนี้ ก็สเปคคร่าวๆก็จะเป็นหน้าปัดนะครับหน้าปัดก็จะเป็นตัวของ sapphire crystal นะครับผม แล้วก็ตัวเรือนเป็น stainless steel ด้านข้างเนี้ยครับสองข้างก็จะเป็นในส่วนของตัวอะซิเตตนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับเครื่องนี้ใช้ตัว เอ็น เอช สามสิบห้า เอ นะครับผม ก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็การขึ้นลานก็ขึ้นลานได้ด้วยมือนะครับ ดึงออกมาเป็นปรับวันที่นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเป็นปรับในส่วนของตัวชั่วโมงและนาทีนะครับผม ส่วนเรื่องการผลิตนะครับของเรือนนี้ก็ต้องบอกว่าผลิตได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยไม่กองแกงนะครับ เป็นสาย solid ตันๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวในส่วนของบานพับก็ผลิตออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของตัวสายเนี่ยก็จะมีคำว่า Briston สกรีนไว้อยู่ตรงข้างหลังนี้นะครับ โดยรวมการผลิตโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวขนาดของตัวเรือนนะครับ ก็ตัวเรือนนะครับ ตามสเปคบอกไว้ว่าอยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ แต่เดี๋ยวลองวัดจริงดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ลองวัดนาฬิกาจริงนะครับผม ก็ถ้าวัด ตัวเรือนด้านข้างนะครับ จากด้านข้างหนึ่งไปด้านข้างหนึ่งอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตัวเรือนเฉพาะตัวเรือนเฉยๆนะครับผม อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ แล้วก็จุดที่กว้างที่สุดของตัวสายนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับผม พอขึ้นข้อนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อมือผม หกจุดห้า นิ้วนะครับผม ใส่ก็ไม่ได้กางเลยนะครับ แล้วก็ใส่สบายมากๆนะครับ เพราะว่าเขามีในส่วนของตัวที่เป็นข้อเล็กมาให้ เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับให้ได้พอดีมือได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของหน้าปัดเองนะครับ ก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับ ใช้งานปกติใช้งานได้ทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้มีแบบแสงสะท้อนจากอันนี้คือผมจ่ออยู่ก็เห็นที่เป็นตัวของกล้องอยู่ด้านหลังนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นชัด แล้วก็ตัวของหน้าปัดนะครับ ไม่ได้มีความเล่นแสงอะไร เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างเคลียร์นะครับ เวลาเรา ใส่ทำงานดูเวลาก็จะเคลียร์มากๆ แต่ถ้าไปเจอแสงจังๆอย่างนี้ก็อาจจะ สะท้อนหนักอยู่นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปถ้าเรายกขึ้นมาก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยมันไม่ได้มีการเล่น พวก ขัดเงานะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็จะไม่ได้รบกวนสายตาอะไรมาก ก็จะเป็นขัดเงาเฉพาะตรงขอบ ตรงนี้เท่านั้นนะครับผม โดยรวมก็ถือว่าใส่สบายนะครับ ส่วนน้ำหนักก็ไม่ได้หนักเลยครับ เป็นนาฬิกาแบบทั่วๆไปนะครับ แต่ก็เราจะได้ความที่เป็น ดีไซน์แบบ unique นะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบเหลี่ยมที่ไม่ได้หน้าตาแบบกลมแบบทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอาจจะมีติดนิดนึงตรงด้านข้างเนี่ยครับ เพราะว่ามันมีการกางของ Integrate Bracelet เพราะฉะนั้นเราจะเห็นสัน ของตัวของข้อแรกของสายนาฬิกานิดนึงนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่ามีผลอะไรเท่าไหร่ แล้วก็การเก็บงานตรงสันเนี่ยเขาก็เก็บมาได้ดีนะครับ คมปกติไม่ได้แบบแย่อะไร เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ว โอเคเลยครับผม ก็โดยภาพรวมนะครับ ตัวนาฬิกา Briston Streamliner เนี่ย ผมคิดว่าเป็นนาฬิกา Everyday Watch ตัวหนึ่งที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะต้องควรมีติดในส่วนของ คอลเลกชันไว้นะครับ เพราะว่าจากดีไซน์นะครับที่ค่อนข้างมีดีไซน์ที่ unique นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของ acetate อิตาลีตรงนี้เข้ามาทำให้นาฬิกานี้มีความ unique มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อ ดีไซน์หลายๆส่วนที่ได้มาจากตัวแบรนด์ดังๆ หลายๆแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bell and Ross หรือว่าหน้าปัดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว เอ พี Royal Oak นะครับ ก็เลยทำให้ตัวเรือนเนี้ย มีความที่ดูสปอร์ต แล้วก็ผสมกับความ luxury ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ดูใส่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ยิ่งเป็นสีขาวที่ผมเลือกมานะครับ ก็สามารถใส่กับเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโล หรือว่าเสื้อยืดได้เลยนะครับ ใส่กับชุดต่างๆได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักนะครับ น้ำหนักเบา การมีอะซิเตตตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลทำให้มันมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเรือนนะครับก็เป็นตัวเรือนของญี่ปุ่น เอ็น เอช สามสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับ ขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ กันน้ำ ห้าสิบ เอ ที เอ็ม แล้วก็ส่วนเรื่องของราคานะครับ ตัวราคา Briston เนี่ยครับ ผมได้มาจากแอป Shopee นะครับ ชื่อร้าน W Time นะครับ เอ่อ ราคาตั้งเขานะครับ ถ้าเป็นราคาสายเหล็กนะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็สายยางนะครับ เขาตั้งอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนกดโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นซื้อตอน เอ่อ มีโปรโมชั่นนะครับ ก็จะสามารถซื้อได้ในราคาถูกนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมกดซื้อนู่นนี่นั่นมาได้ในราคา แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคานี้ก็เทียบชนได้กับพวกที่เป็น Seiko Five หลายๆตัวได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าตรงที่ว่าเราได้เปลี่ยนแปลง เอ่อ เปลี่ยนจากแบรนด์ญี่ปุ่นมาเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสบ้างนะครับ แล้วก็มีการดีไซน์ที่ เอ่อ ไม่ได้กองแก๊งอะไรนะครับ ไม่ได้ก๊อปปี้ใครมานะครับ เป็นการ design and develop ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่อาจจะมี inspiration จากนาฬิกาหลายๆเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัวนี้ เอ่อ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ความเปลี่ยนแปลงในคอลเลกชันนาฬิกาตัวเองนะครับผม แล้วก็ข้อเสียของมันนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ lume ของเขาอะนะครับ ที่ค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็การใช้งานก็โดยทั่วไปก็ถือว่าไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเขาเอ่ออาจจะมีความชื้นเข้าไปในส่วนของระหว่าง สแตนเลสกับตัวของอะซิเตตนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงส่วนที่มันโดนข้อมือเราอาจจะเป็นพวกคราบมันจากตัวของเราเองเวลาเราใส่นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นิดนึงทำให้อาจจะดูแล้วอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรงนี้ แต่ถ้าการใช้งานก็คือปกติเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะปิดไปกับข้อมือนะครับ แล้วก็แทบจะมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอ่อเอานาฬิกามาส่องดูให้มันเห็นชัดเจนขนาดนั้นนะครับ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ตอนที่เราซื้อมาก็ทางร้านเขาจะมีสินค้าสมนาคุณให้ก็คือกระเป๋าสะพายหลังนะครับ ซึ่งก็จะสกรีนคำว่า Briston มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าผ้านะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นซิปช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีช่องที่ให้ใส่สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้นะครับ หรือว่า iPad หรือว่าจะเป็นใส่หนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าน่าจะใส่ได้ประมาณสัก สิบห้า นิ้วนะครับผม เป็นกระเป๋าตอนนี้แล้วก็มีช่องใส่ของด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวผ้าเป็นผ้าร่มนะครับ แล้วก็กระเป๋าก็จะมีช่อง ยู เอส บี ที่เอาไว้เสียบกับพวก power bank เพื่อเอามาเชื่อมต่อชาร์จได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ชัวร์ว่าทางร้านเขามีการเปลี่ยนรูปแบบของกระเป๋าหรือเปล่า แต่ที่ผมทักไปสอบถามล่าสุดเขาก็บอกว่าเขายังแถมกระเป๋าอยู่นะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ลองยังไงลองสอบถามทางร้านดูนะครับว่าแถมกระเป๋าหน้าตาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ผมจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกามาให้ด้านล่างตรง description นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ